ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับ ความจริงวันนี้ผมว่าจะเล่นเกมหลายเกมมากนะครับตั้งแต่ Minecraft แต่ว่าสุ่ม mod เล่น คือ mod อะไรก็ไม่รู้อะสุ่มเอานะครับแล้วก็ไปเล่น แล้วก็ผ่านไปนะครับ แล้วก็ หาอีกสักเกมดีกว่า Slender Man แต่เป็น 2022 นะครับ ก็คือ Slender Man ปีนี้นั่นเอง แต่ทั้งคู่โหลดไม่เสร็จสักทีนะครับจนตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมอัดคลิปเนี่ยทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ ก็เลยมีสำรองมาอีกอันหนึงก็คือ #เปิดเทอมนะครับเพราะว่าผมไปส่อง #เปิดเทอมมาแล้วเนี่ยก็ ค่อนข้างมันอยู่นะครับ อาจจะมีแบบว่าบางอันก็ฮานะครับบางอันก็แบบว่า ไม่ฮา อย่างเช่นอันนี้นะครับ เด็กที่บ้านส่งมาให้ดู ปีนี้เรียนชั้น 9 ห้ามนักเรียนใช้ลิฟต์เอากระเป๋า ขึ้นมาเก็บแล้วต้องลงไปเคารพธงชาติอีก เยี่ยม อันนี้ก็ไม่รู้เนี่ยเพราะสมัยมหาลัยนี่ เราไม่ต้องเอากระเป๋าไปเก็บไว้นะครับอันนี้ที่ผมเคยเจอนะก็ประมาณนี้แหละ หลายชั้นมากนะครับ อยากจะขึ้นลิฟต์อยู่ แต่ขึ้นไม่ได้นะครับเพราะว่า ลิฟต์แม่งเต็มทุกรอบโอเค แต่อันนี้คือเป็นเด็ก ชั้นมัธยมนะครับต้องเอากระเป๋าขึ้นไปไว้ในห้องประจำชั้น แล้วก็ต้องลงมาเคารพธงชาติแล้วคิดดูถ้าเดินเรียน ต้องขึ้นไปเอากระเป๋าอีกแล้วอาจจะไป ตึกอื่นอีกนะครับ แล้วบางทีต้องเรียนพละต้องเอากระเป๋าเอาขึ้นไปเก็บไว้บนชั้น9อีก แล้วต้องลงมาเรียนพละ ห้ามใช้ลิฟต์ เยี่ยม โอเคเรามาดู คอมเมนต์จากน้องๆทางบ้านก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็เม้นไปแบบนี้นะครับโพสต์ไปแบบนี้ จะเป็นยังไงนะครับโอเค ผมหลงห้องครับพี่ตอนนั้นคือผมรีบมากเพราะผม ไปเกือบสายแล้วผมลืมอ่านชื่อห้อง แล้วไปวางกระเป๋าไว้อยู่ห้อง3แต่ตัวผมนั้นอยู่ห้อง4เลยบอกกับเพื่อนว่านายเราลืมกระเป๋าไว้ห้อง3หลังจากนั้น ผมก็มาแต่เช้าเลย เรื่องปกตินะครับ ไอหาห้องไม่เจอไม่เท่าไหร่นะครับ หาห้องเรียนที่เราต้องเดินเรียนเนี่ยไม่เจอหนักกว่า หนักสุดๆคือ เป็นนักเรียนใหม่แล้วหาห้องน้ำไม่เจอ รีริรองเท้าหาย โอเค อันนี้เก็ต ผมเคยสลับรองเท้ากับคนอื่นจนมีเรื่องมีราวเนี่ย ทั้งๆที่ผมไม่รู้อ่ะ เกือบตีกันแม่ เปิดเรียนวันแรก ลุงไนท์เหรอ น่าจะลุงไนท์นะครับ
<laughs> กูต้องไปไหนอ่ะ สุดยอดจริง <laughs> ใครก็ได้ช่วยกูด้วย
<laughs> ใช่ลุงไนท์ อันนี้ไม่ใช่คลิปเปิดเทอมของลุงไนท์นะครับ เปิดเทอมก็เป็นแบบนี้แหละ ROV เด็กออกแรงเยอะดี นี่ตั้งใจเรียนหรืออะไรเนี่ย ฝึกงานครับ โอเค 2 วันแรกเหนื่อยมาก พอวันที่3โคตรสนุก ยินดีด้วยเนี่ย เพราะประสบการณ์การเปิดเทอมของผมเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ การขึ้นบันไดไม่ใช่เรื่องตลก <laughs> อันนี้หยุดไปนานมากใช่ไหม ขึ้นบันไดนี่ก็เลยลำบากนะครับ รถติดมาก ปกติเนี่ยผมอยู่ชัยภูมิรถยังติดเลยเนี่ย สัปดาห์แรกงานมาเลย ผมว่ามาตั้งแต่วันแรกอะ ปกติครับ ตื่น 10 โมงประเดิมวันแรกโดนหักคะแนนแบบคมๆ ใช่เงียบ ไม่ไหว ที่อื่นอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่กรุงเทพรถโคตรติด อันนี้พี่สุริยนต์เนี่ยก็อย่างที่บอกเนี่ยในเมืองติดหมด ครูครับไอ้นี่แอบดูเกม <laughs> อะไรของน้องเนี่ย การบ้านพรึบอ่าฮะ อ่านไปแล้ว ไม่รู้ครับ ครูเลื่อนจากเปิดจาก 17 ไปเป็น 23จะดีใจหรือเสียใจดีเนี่ย อยากจะนอนอย่างเดียว <laughs> เราไม่ได้ไปเรียนกี่ปีอะ เอาจริง ถามหน่อย เศร้าครับ พอเรียนจบแล้ว มีน้องถามผมว่าเนี่ยพี่เมื่อไหร่พี่จะเปิดเทอม <laughs> พี่อายุ33 32 33เนี่ย โอเค ก็ขอบคุณน้องด้วยนะครับ ที่เห็นว่าหน้าพี่ยังเด็กนะ ชิวครับคาบว่างเยอะจัด ระหว่างเปลี่ยนคาบเล่นโทรศัพท์ได้ บางที่ก็ดีบางที่ก็ไม่ดีนะครับ ไปเหมือนได้เป็นภารโรงโดนใช้งานทั้งวัน ถ้าเป็นโรงเรียนรัฐนี่ก็อาจจะไม่แปลกนะครับ แต่ถ้าเป็นเอกชนที่เราเสียค่าเทอมไป 18,000 หรือประมาณ 20,000 หรือประมาณ 30,000 แล้วเอาเราไปทำเป็นภารโรงเนี่ย มันก็น่าคิดนะ เจอสาวน่ารักน่ารักครับ โชคดี เหมือนอยู่พัทยา <laughs> น้อง นี่โรงเรียนหรืออควาเรียม มีปลาไหมเฮ้ยเดี๋ยวถามมีปลาไหมถ้ามีคอมเมนต์ เปิดมาสภาพแต่ละคนเหมือนซอมบี้ผมยาวแนวออกจะไปคอนเสิร์ตเพลงร็อกผอ.ก็เป็นห่วงเพราะในโดมใหญ่แล้วคนมันก็แน่น แต่สิ่งที่ผมได้ยินคือมันใหญ่แน่นๆ เลยหันไปหาเพื่อนพร้อมกับยิ้ม การออกมาและหันไปหาผู้หญิงในห้อง ใหญ่แน่นๆผมได้คำศัพท์ใหม่ละ ใหญ่แน่นๆหมายถึงโดมนะพี่ไม่ใช่อย่างอื่น ใหญ่แน่นแน่น พี่เปิดเทอมยังครับ โอเคเฉลยไปแล้ว มีความสุขมากๆใช่ครับผมไปนอน โรงเรียนไม่ใช่ห้องนอนแม่ เปิดได้วันที่2ผมโดน โคกระรวยเล่น ทุกอย่างปกติแต่มันจะง่วงหน่อยๆ ตึกอาคารเรียนอยู่ห่างโรงเรียนครับแต่โรงอาหารอยู่หลังโรงเรียนห่างกัน100เมตรเดินไปทั้งหิวทั้งเหนื่อย น้อง100 เมตรมันไม่ค่อยไกลนะเปิดมาเรียนออนไลน์เลยครับพี่ แถมเรียนสลับคู่ขี้มีงานตั้งแต่วันแรก เอ้าผมนึกว่าจะเปิดแบบ 100% ไม่ใช่เหรอ ยังสลับกับเรียนออนไลน์เหรอ หรือยังไงเนี่ย ปวดขาแบบสุดๆเลย ไม่ค่อยได้ออกจากห้องนะสิ โรงอาหารคนเยอะโคตรเลยพี่ อันนี้ปกติ สุดท้ายนะครับเบื่อครับ ตอนอยู่บ้านนะครับ เบื่อบ้านอยากไปโรงเรียน อยากเจอเพื่อนอยากไปโรงเรียน อยากไปโรงเรียนเมื่อไหร่โลก โคกระรวยนี่มันจะหายสักทีนะครับ แต่สุดท้ายพอเปิดเทอมเสร็จปั๊บ เบื่อ อยากอยู่บ้าน เบื่อโรงเรียนอยากกลับบ้าน ผมเชื่อหลายๆคนเป็นแบบนี้นะครับโอเคไปส่องใน Twitter กันต่อ จนจบม.6 ก็ยังไม่เข้าใจถึงการต้องตื่นเช้าไป รีบถ่อไปโรงเรียนเพื่อเข้าแถวยืนตรงให้ตรวจระเบียบ ฟังผอ.บ่นเทิดทูนชาติทั้งที่คาบแรกมันเริ่ม 8:30 น.นี่ครับ3 ปี ตั้งแต่ม.4 ขึ้นมา เช้าคาบแรกตลอด ไม่ได้รู้สึกว่าการไปโรงเรียนเช้ามันบ่มเพาะวินัยหรือเรื่องการตรงต่อเวลาอะไรเลยเนี่ย เอาจริงเท่าที่ไถทวิตอ่านดูเนี่ย น้องๆจะบ่นว่า ให้กูไปเข้าแถวทำไม จริง ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นเนี่ยแล้วก็จะบอกว่า ให้กูไปแต่เช้านะครับไปก็ไปว่างนั่งเล่น รอเข้าแถวเข้าแถวเสร็จปั๊บก็ไปยืนตากแดดนะครับ เห็นเด็กๆรุ่นน้องได้ไปโรงเรียนไอเราก็แอบคิดทำไมปีกูเด็ก65มันรันทดมันทรหดจังวะไม่ใช่รันทดนะครับทรหด โรงเรียนก็ไม่ได้ไปเพื่อนก็ไม่ได้เจอถึงเจอก็ไม่กี่ครั้งปัดชิมก็ไม่มีพิธีรับใบจบยังไม่มีเลยก็เข้าใจสถานการณ์โคกระลวยนะครับ แต่ทำไมต้องมาซวยที่ปีกูฮึ่ฮึ่ฮึ อันนี้เข้าใจได้นะครับแต่เราต้องเข้าใจไปอีกในอีกเลเวลหนึ่งเพราะ มันเป็นทั่วโลกนะครับ แต่ที่สวยที่สุดก็อาจบ้านกูนี่แหละ ระหว่างวันคือเดินเรียนหมดคาบก็วิ่งมาหยิบหนังสือที่ห้องประจำ ตอนนี้รอเรียนที่ชั้น6แล้วต่อคาบพละที่ชั้น1แล้วขึ้นมาเปลี่ยนคาบไปชั้น9โรงเรียนฝึกเป็นบากินะครับ วิ่งขึ้นวิ่งลง มันก็แย่แล้วเหนื่อย อีกสักอัน เปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมขอให้ใช้ชีวิตกันอย่างเต็มที่ทำทุกอย่างให้ดีสำหรับตัวเองที่สุดนะแล้วพอผ่านไป5ปี10ปีทุกอย่างจะเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นในใจ ขอให้ทุกคนรอดพ้นจาก สถานการณ์ปัจจุบันและเติบโตไปเป็นคนที่อยากเป็นกันให้ได้เลยนะเอาใจช่วยทุกคนเลย ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยิ่งอ่านยิ่งแบบ
When you're deep in daydreams,
หัวจะปวด <laughs> แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับไปสวัสดีครับเจ๊
am I enough? If you could change, add or take from, what would it be? Would you tell me? I was sitting here on this chair and pretended I don't care.